หวังเย่าตอนที่183 แผนการใหญ่ที่ซ่อนอยู่ บทสนทนาของพวกโจรนั้นหวังเย่าได้ยินมันอย่างชัดเจนเขาอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วเล็กน้อย สำหรับความทะเยอทะยานของซ่งฉานอนั้น หวังเย่าไม่สนใจปกติแล้วคนที่ทำตัวเด่นกว่าคนอื่น มักจะตายเร็วเขาถึงว่ากันว่าปืนจะยิงนกที่ยื่นหัวออกมา สำหรับกองทัพสัตว์อสูรผลไม้แล้ว เขาก็หวาดกลัวนิดๆถ้ามันเป็นไปตามแผนที่พวกนี้วางไว้จริงๆงั้นไม่ต้องเดาเลยว่าต้องเป็นหายนะสำหรับเมืองฉางอัน แม้จะไม่ถือว่าเป็นภัยพิบัติก็ตาม เพราะในกองทัพสัตว์อสูรนี้ไม่มีตัวไหนที่แข็งแกร่ง นอกจากต้นผลไม้จะยอมเสี่ยงถูกแรงกดดันของโลก และลักลอบเข้ามาในดาวโลก แต่สถานการณ์แบบนั้นคงไม่เกิดขึ้น อย่างมากก็อาจจะสร้างความวุ่นวายให้กับมนุษย์ก็เท่านั้น มนุษย์ในตอนนี้พัฒนาตัวเองมาหลายสิบปีแล้ว แม้ว่าจะไม่ได้แข็งแกร่งมากนักแต่ก็ไม่ใช่เผ่าพันธุ์ที่จะล่มสลายไปได้ง่ายๆอย่างน้อยผู้ตรวจสอบก็ถือว่าแข็งแกร่งอยู่ สัตว์อสูรในมิติผลไม้นั้นไม่เคยปรากฏข้อมูลว่ามีสัตว์อสูรระดับศักดิ์สิทธิ์มาก่อน สัตว์อสูรส่วนมากนั้นเป็นพวกรักสงบ ดังนั้นถึงแผนของถันเจี้ยนซวนจะสำเร็จแต่ก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมากนัก ยิ่งกว่านั้นหวังเย่าก็ไม่คิดจะเปิดโอกาสให้กับอีกฝ่าย ตอนนี้เมื่อโจรทั้งสามคนนั้นยังไม่กลับมา งั้นก็ไม่มีใครหยุดหวังเย่าได้ เมื่อคิดได้แบบนั้นหวังเย่าก็ลงมือทันที ใคร ซ่งฉานอตะโกนออกมา หวังเย่าเดินออกมาจากความมืดและยิ้มออกมา ก็แค่แขกที่ไม่ได้รับเชิญ ไอ้หนูแกรนหาที่ตายสินะถึงได้เข้ามาที่นี่ดึกดึกดื่นดื่นแกคงเบื่อชีวิตแล้วสินะ ซ่งฉานอตะโกนขึ้นพร้อมกับส่งสัญญาณเตือน พวกโจรที่เหลือในบ้านต่างก็พากันตื่นขึ้นมา แค่10 วินาทีพวกเขาก็พากันเข้าล้อมบ้านของซ่งฉานอเอาไว้ หวังเย่านั่งลงที่เก้าอี้ไม้และพูดขึ้นด้วยท่าทีเยือกเย็น มากันหมดก็ดีแล้วฉันจะได้จัดการทีเดียว ปากดีนักนะแกเป็นใครแกคิดจะทำอะไร ซ่งฉานอแสดงท่าทีไม่เกรงกลัวออกมา ตอนนั้นเองประตูบ้านก็ถูกเปิดออกพร้อมกับคนกว่า10คนที่เดินเข้ามา และมีอีกกว่า10คนที่รออยู่ด้านนอก พวกนั้นทยอยเข้ามาพร้อมกับมองไปที่ชายหนุ่มแปลกหน้า ก่อนจะหันไปมองที่ซ่งฉานอ ซ่งฉานอแค่มองไปที่หวังเย่าแต่ไม่ได้พูดอะไรออกมา อันที่จริงฉันก็ไม่ใช่คนยิ่งใหญ่อะไร พวกนายไม่ต้องกังวลพวกนายไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องฉันด้วยซ้ำ สำหรับว่าฉันคิดจะทำอะไรนะหรือ ฉันแค่อยากฆ่าพวกนายฉันได้ยินมาว่าหัวหน้าพวกนายออกไปข้างนอก ดังนั้นฉันจึงลอบเข้ามา ไร้สาระแกนี้ยอนะที่คิดจะฆ่าพวกเราฮ่าฮ่าน่าสนใจดีนี้แกคงบ้าไปแล้วสินะฉันละอยากเห็นจริงๆว่าแกจะฆ่าพวกเราหรือพวกเราจะฆ่าแกกันแน่ซ่งฉานอโบกมือพร้อมกับคนอื่นๆที่เข้ามาล้อมหวังเย่าทันที หวังเย่าลุกขึ้นยืนก่อนจะสะบัดมือแล้วดึงมีดทมิฬออกมา ขณะที่มือซ้ายถือโล่ทันใดนั้นก็มีเสียงกรีดร้องดังขึ้น คนที่อยู่ข้างซ่งฉานอนั้นก่อนจะทันรู้ตัวก็โดนมีดปาดเข้าไปที่คอแล้วกระเด็นออกไปกว่า 7-8 เมตรพร้อมกับเลือดที่กระจายไปทั่วพื้น แกทำได้ยังไง ทำไมแกถึงคิดจะฆ่าฉัน ซ่งฉานอถามขึ้นมา ฉันไม่เคยเจอกับแกมาก่อนฉันไม่เคยทำอะไรล่วงเกินแก ซ่งฉานอเหงื่อชุ่มหน้าและแสดงสีหน้าลนลานออกมา หวังเย่าแสยะยิ้มและพูดขึ้น ฉันไม่ได้แค้นอะไรพวกนายแต่พวกนายน่าจับกุมและฆ่าคนมามากมาย พวกนายคือคนชั่วพวกนายต้องถูกกำจัดแต่ตอนนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่านายจะชดใช้มันยังไง หลังจากที่รู้ว่าถันเจี้ยนซวนออกไปข้างนอกและคงไม่กลับมาอีกสักพัก หวังเย่าก็สบายใจขึ้นมาเขามีเวลามากพอกับการจัดการพวกที่เหลือและพาผู้หญิงพวกนั้นหนีออกจากที่นี่ หากยื้อเวลาไปอีกนิดเขาก็อาจจะได้ข้อมูลที่มีประโยชน์กลับมา ไอ้หนูถ้าแกไว้ชีวิตเราเราจะยกทุกอย่างให้ ซ่งฉานอเหงื่อตกและบอกคนอื่นๆไม่ให้ลงมือ อันที่จริงการโจมตีของหวังเย่านั้นทำให้พวกโจรรู้สึกกลัว พวกนั้นไม่รู้ว่าหวังเย่าซ่อนอะไรไว้อีก ดังนั้นจึงไม่กล้าผอลีผอลามลงมือ เมื่อเห็นแบบนั้นหวังเย่าก็โล่งอกทุกอย่างเป็นไปตามที่เขาต้องการ เขาจึงได้พูดขึ้น คำถามแรกมีกลุ่มคนร้ายกลุ่มอื่นอยู่ใกล้กับเมืองฉางอันหรือเปล่า อัญประกาศคู่ คนร้าย ฉันรู้ว่ามีคนร้ายอันดับที่ 9 เย่กวนเหรินอยู่ห่างจากเมืองฉางอันไม่ถึง 500 ไมล์ ซ่งฉานอรีบตอบกลับ เย่กวนเหริน สีหน้าของหวังเย่าเปลี่ยนไปเล็กน้อย แผนของพวกนายคือสร้างกองทัพสัตว์อสูรผลไม้เพื่อจัดการกับเมืองฉางอันสินะ อัญประกาศคู่ เจ้าหนูแกอยากรู้เรื่องนี้ไปทำไม สีหน้าของซ่งชานอบิดเบี้ยวไปเขาวางแผนเรื่องนี้มานานมันรั่วไหลออกไปได้ยังไง พวกเราคงคุยกันดังจนเจ้าหนูนี่ได้ยินเข้า ซ่งชานอรู้สึกผิดทันที พวกนายแค่ตอบฉันก็พอดูในมือฉันนี่ฉันว่าพวกนายควรตอบคำถามฉันมาซะ หวังเย่าพูดขึ้น ซ่งชานอพยักหน้า ได้ฉันจะบอก เขากระแอมและพูดขึ้น แผนการในครั้งนี้คือทำให้พวกทหารในเมืองฉางอันเบนเป้าหมายไปหาเย่กวนเหริน เขาเป็นพวกเสือผู้หญิงหลายปีที่ผ่านมานี้ไม่รู้ว่าทำร้ายผู้หญิงไปมากเท่าไหร่ หลังจากที่เล่นกับพวกเธอเสร็จเขาก็จะลงมือสังหารพวกเธอทันที จากนั้นก็โยนศพของเธอไปให้พวกสัตว์อสูรกิน เพราะเขาโหดร้ายแบบนั้นตระกูลต่างๆในเมืองฉางอันจึงร่วมมือกันเพื่อกำจัดเขา ตอนที่เย่กวนเหรินรู้เรื่องนี้เข้า เขาก็ติดต่อหาฉันและคนอื่นๆและมอบหมายภารกิจให้เราไปยังมิติผลไม้เพื่อไปหาสัตว์อสูร ส่วนคนอื่นๆคอยเตรียมการตามแผนในอีกครึ่งเดือนเราจะเดินทางไปที่แม่น้ำซวนต้าเพื่อนำทัพเข้าโจมตีเมืองฉางอัน ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดมันก็เป็นไปได้ที่จะกำจัดกองทัพของเมืองได้ หวังเย่าฟังและอดไม่ได้ที่จะเผยสีหน้าแปลกๆออกมาซ่งฉานอแค่โดนหลอกใช้ก่อนหน้านี้เขาคิดว่าซ่งฉานอจะมีอำนาจอยู่บ้างแต่เมื่อฟังแล้วกลับไม่มีอำนาจในมือแม้แต่น้อย ไอ้หนูนายมีอะไรจะถามอีกไหมซ่งฉานอมองไปที่หวังเย่าและพูดขึ้นฉันมีสมบัติดีๆอยู่ตราบใดที่นายไว้ชีวิตเราเราจะถือว่านายเป็นแขกนายอยากจะทำอะไรก็สั่งการเราได้เลยท่าทีของเขากลับถ่อมตัวขึ้นมาทันทีตอนที่184ลูกแก้ววิญญาณไฟ ไหนลองเอาออกมาดูหน่อยหวังเย่าหรี่ตาลงและพูดขึ้นแต่ฉันแนะนำว่าอย่าคิดตุกติกเพราะพวกนายทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ตอนนี้มันดึกแล้วอากาศที่นี่หนาวเย็นแต่หน้าผากของซ่งชานอกลับชุ่มไปด้วยเหงื่อเม็ดโตใครจะกล้าฉันรู้ตัวดี เขาใช้มือข้างหนึ่งล้วงเข้าไปในกระเป๋ามิติก่อนที่จะมีอัญมณีสีแดงขนาดเท่ากับกำปั้นปรากฏขึ้นมาอัญมณีนี่แผ่พลังไฟอันบริสุทธิ์ออกมา นี่มันหวังเย่าเตรียมใจไว้แล้วแต่ไม่คิดเลยว่าจะได้มาเจอกับสมบัติแบบนี้เข้า น้องชายนี่คือลูกแก้ววิญญาณไฟมันอัดแน่นด้วยพลังธาตุไฟมันอยู่ระดับศักดิ์สิทธิ์คุณค่าของมันเทียบกับเมืองเมืองหนึ่งเลยก็ว่าได้ ซ่งฉานอเห็นท่าทีแปลกใจของหวังเย่าเขาก็สบายใจขึ้นมาทันทีแต่ในใจก็ยังรู้สึกเสียดายอยู่ไม่น้อย พึ่งเด็กน้อยแอกรอก่อนเถอะถึงฉันจะมีพลังต่อสู้กลางๆแต่สัตว์อสูรของฉันมันก็มีความสามารถเหมือนกันภายในรัศมีหมื่นลี้ฉันสามารถให้มันส่งข่าวให้ฉันได้พี่ใหญ่ทันนำขนนกสีดำของสัตว์อสูรฉันไปหนึ่งอันเพียงแค่คิดฉันก็สามารถรายงานทุกอย่างได้แล้วถ้าหากเขารู้ว่าฉันตกอยู่ในอันตรายเขาจะต้องรีบเดินทางกลับมาอย่างแน่นอนบวกกับความเร็วของราชาอินทรีมังกรแล้วการเดินทางกลับมาที่นี่คงกินเวลาไม่ถึง1 ชั่วโมงลูกแก้วไฟนี่แค่ตกอยู่ในมือแกชั่วคราวก็เท่านั้น หวังเย่าไม่รู้ว่าอีกฝ่ายคิดอะไรอยู่เขารับลูกแก้ววิญญาณไฟเอาไว้ก่อนจะตรวจสอบพลังของมัน เขารู้ว่าซ่งฉานอได้ผูกมัดลูกแก้วนี่ไว้แล้วมีแค่การฆ่าซ่งฉานอเท่านั้นที่เขาจะได้ลูกแก้วนี่มาครอง 55 การเดินทางครั้งนี้คุ้มค่าจริงๆลูกแก้ววิญญาณดินลูกแก้ววิญญาณไฟน่าทึ่งจริงๆมันมีสมบัติแบบนี้อยู่ที่ภูเขาผลไม้ จู่ๆหวังเย่าก็คิดถึงชายที่แข็งแกร่งที่สุดในภูมิภาคหัวเซี่ยนอกจากนี้เขายังเปิดวิหารหมื่นมังกรขึ้นมาทั้ง36เมื่อตอนกลางเดือนที่ผ่านมา ฉินเซียนนั้นแกร่งเท่ากับสัตว์อสูรระดับเทพขั้นต้นได้สัตว์อสูรระดับเทพขั้นต้นมายังโลกนี้และถูกยับยั้งพลังเอาไว้ดังนั้นฉินเซียนจึงสามารถรับมือกับอีกฝ่ายได้ และเหตุผลว่าทำไมเขาถึงคิดถึงฉินเซียนก็เพราะเจ้าแห่งวิหารไปหลิงนั้นสามารถใช้ธาตุทั้งห้าได้ ข่าวลือบอกว่าเพราะเขามีลูกปัดห้าธาตุเป็นสมบัติจึงทำให้เขาสามารถใช้พลังแบบนั้นออกมาได้ พื้นที่ของลูกแก้วธาตุนั้นกินระยะกว่า100 ไมล์ในพื้นที่นั้นเขาสามารถควบคุมพลังธาตุทั้ง5ได้ เขาสามารถใช้พลังเหล่านั้นรักษาทหารและเพิ่มพลังแก่ทหารได้ ถ้าฉันรวบรวมลูกแก้วธาตุทั้ง5ได้ ฉันต้องแข็งแกร่งกว่านี้อย่างแน่นอน ถึงจะไม่สามารถจัดการกับสัตว์อสูรระดับศักดิ์สิทธิ์และเทพได้ แต่ก็น่าจะพอรับมือกับสัตว์อสูรระดับจักรพรรดิได้ หวังเย่าอดไม่ได้ที่จะคิดถึงเรื่องนี้ แน่นอนว่าจากสถานการณ์ตอนนี้แล้วเขาก็ไม่อาจจะคิดเรื่องอื่นได้มากนัก ไอ้หนูฉันจะให้ลูกแก้วไฟนี่กับแก แกจะไว้ชีวิตฉันไหม ซ่งฉานอถามขึ้นมา ได้ฉันปล่อยนายไปก็ได้ หวังเย่าพยักหน้าพร้อมกับเฉือนเข้าที่ลำคออีกฝ่าย แกผิดคำพูด ไอ้บัดซบ ซ่งฉานอใช้มือกุมคอตัวเองไว้ด้วยสีหน้าหวาดกลัว ใช่ฉันโกหกแต่แล้วยังไง หวังเย่าฮึดฮัดออกมา จากสมบัติที่แกให้มาแล้วฉันจะให้แกตายเร็วๆไม่งั้นแล้วด้วยบาปของแกแกคงโดนทรมานนานกว่านี้แน่ สายตาของซ่งชานอสะท้อนความแค้นเคืองออกมาก่อนที่จะหม่นลง ผู้หญิงที่นอนอยู่บนเตียงกลับหัวเราะออกมาราวกับคนบ้า ฮ่าฮ่าไอ้หมาแก่ฉันรอวันนี้มานานแล้วฉันอยากให้แกตายอย่างทรมาน เธอลุกขึ้นจากเตียงโดยไม่สนร่างกายเปลือยเปล่าของเธอ เธอเข้าไปดึงมือของซ่งชานอออกมาและหัวเราะขึ้น แกควรตายไปซะ ถึงเธอจะหัวเราะออกมาแบบนั้นแต่น้ำตาเธอก็ไหลอาบแก้ม หวังเย่าแค่มองผ่านผ่านเขาได้สนใจเธอและหันไปจัดการพวกโจรคนที่เหลือ เขาไม่คิดจะปล่อยให้ใครรอด ชายตัวเตี้ยที่เพิ่งวิ่งออกจากบ้านไปกลับต้องทรุดลงไปนอนกับพื้น เพราะมีเข็มดำแทงทะลุหัวใจของเขา เข็มนั่นคือ skill ของตือโป๊ยก่ายที่แทงทะลุหัวใจอีกฝ่าย มียอวอกาฟิลร้องออกมา แมวนั่นได้กระโดดเข้าไปทับโจรทั้ง3คน ด้วยน้ำหนักตัวของมันแล้วมันจึงทำให้ทั้งสามกลายเป็นแค่เศษเนื้อ หงอคงใช้กระบองของมันฟาดใส่โจรคนหนึ่งจนอีกฝ่ายตัวระเบิดแอร์ตกออกเป็นชิ้นๆ นี่แสดงให้เห็นแล้วว่ากระบองนี่ทรงพลังแค่ไหน หวังเย่าเองก็ไล่ตามด้วยแสงไฟจากตะเกียงและคบไฟโดยรอบนั้น เขาจึงได้ทำการยิงธนูเข้าใส่พวกโจรที่หนี ด้วยทักษะของเขาตอนนี้แล้วก็ยากที่พวกโจรจะหนีได้ แน่นอนว่ายังมีคนที่หลบได้เพราะแม้ว่าความแข็งแกร่งของพวกโจรนี่ไม่ถึงระดับ B แต่ด้วยความช่วยเหลือหรือ skill จากอสูรแล้ว พวกนั้นก็ยังป้องกันหรือสามารถหลบได้อยู่ แต่ความแข็งแกร่งของหวังเย่านั้นก็เหนือกว่าอย่างสิ้นเชิง ดังนั้นการต้านทานและดิ้นรนของโจรพวกนี้ต่างก็ไร้ค่า 3 นาทีต่อมาเขาก็จัดการโจรทุกคนจนหมด จากนั้นเขาก็ให้กาฟิลออกไปจัดการยาม2คนที่เฝ้าอยู่ที่ทางเข้า โจรทั้งสองเห็นใบมีดที่พุ่งเข้ามา พวกเขาต่างก็แสดงสีหน้ากลัวออกมา แต่มันก็ไม่มีทางที่พวกเขาจะหนีได้เลยและต้องตายไปสถานเดียว ตอนนั้นนอกจากงอเจียนหลง เกาเฉียงและผีเสี่ยวเปียวที่ออกไปข้างนอกแล้ว โจรในหุบเขาแห่งนี้ก็ถูกฆ่าจนหมด หวังเย่าได้เก็บเอากระเป๋ามิติของพวกโจร ก่อนจะทำการเปิดประตูถ้ำทั้งสามแล้วบอกให้พวกสาวๆออกมา ออกมาได้แล้วฉันฆ่าพวกโจรทั้งหมดแล้ว พวกสาวๆได้ยินเสียงที่ดังขึ้นในหุบเขา หลายคนกล้าพอที่จะวิ่งมาที่ประตูเพื่อตรวจสอบว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อพวกเธอเดินออกมาและพบกับศพที่กระจัดกระจายไปทั่วก่อนจะมองไปที่หวังเย่า แล้วโค้งให้เป็นการขอบคุณ หลิงชิงซินได้แสดงสีหน้าแปลกใจออกมาก่อนจะรีบมาขอบคุณหวังเย่า หวังเย่านายช่วยเราไว้ได้จริงหรือ นายคนเดียวเนี่ยนะ เธอถามขึ้นมา หวังเย่าพยักหน้าและพูดขึ้น ใช่แค่ฉันคนเดียวนี่แหละ ตอนที่ 185 เตรียมซุ่มโจมตี เมื่อได้ยินว่าหวังเย่าจัดการทั้งหมดด้วยตัวคนเดียว เหล่าหญิงสาวก็อดไม่ได้ที่จะมองไปที่เขาอีกครั้งหนึ่งอย่างตกตะลึง เมื่อหวังเย่าเห็นแบบนั้นแล้วจึงพูดขึ้นมา สำหรับประสบการณ์อันเลวร้ายของพวกเธอ ฉันรู้สึกเสียใจด้วยแต่ตอนนี้พวกเธออย่าเพิ่งชะล่าใจไป เพราะถึงฉันจะช่วยทุกคนเอาไว้ได้ แต่ก็ยังมีถันเจี้ยนซวน เกาเฉียงและผีเสี่ยวเปียวอยู่อีกไม่นานสามคนนั้นก็คงจะกลับมาที่นี่ ฉันคงพาพวกเธอหนีไปไม่ได้ต้องขอโทษด้วยจริงๆ นายจะขอโทษทำไม นายช่วยพวกเราไว้นายคือผู้มีพระคุณของเรา หลิงชิงซินพูดขึ้นน้ำเสียงของเธอดูเคารพหวังเย่าอย่างมาก หญิงสาวคนอื่นๆก็พากันขอบคุณเช่นกัน หวังเย่าโบกมือพูดกันตามตรงเรื่องพวกนี้เขารับมือไม่เก่งนัก นอกจากเขาแล้วก็ไม่มีผู้ชายคนอื่นอยู่ที่นี้อีก อีกทั้งหญิงสาวเหล่านี้ก็เจอกับเรื่องเลวร้ายมา ตอนนี้ทุกคนต้องพึ่งเขาฉะนั้นเขาต้องระวังคำพูดและการกระทำของตัวเองให้ดีกว่าเดิมขึ้นมาอีกมาก ฉันจะพาพวกเธอไปยังที่ปลอดภัยก่อน หวังเย่ากัดนิ้วตัวเองก่อนจะหยดเลือดลงไปที่ลูกแก้ววิญญาณไฟเพื่อทำสัญญา ไม่นานเขาก็รู้สึกได้ถึงพลังไฟอันบริสุทธิ์ในลูกแก้ววิญญาณไฟ มันเรียกได้ว่าราชาแห่งไฟก็ว่าได้ เพียงแค่คิดพลังไฟรอบตัวในระยะหลายร้อยเมตรในตะเกียงและคบไฟต่างก็ดับลง จนทำให้ที่นั่นตกสู่ความมืดมิดในทันที หวังเย่าดีดนิ้วก่อนจะมีลูกไฟลูกเล็กๆหลายสิบลูกก่อตัวขึ้นและพุ่งใส่บ้านไม้หลังต่างๆ ไม่นานหุบเขานั้นก็กลายเป็นทะเลไฟขึ้นมา มันราวกับคบไฟยามค่ำคืนที่ส่องสว่างถึงท้องฟ้า แม้ว่าจะอยู่ห่างออกไปหลายร้อยเมตรก็ยังมองเห็นได้ จุลภาคจุด อินทรีดำตัวใหญ่ที่ปีกยาวกว่า 33 เมตรและบินอยู่ในระดับความสูง 1 กิโลเมตรได้พุ่งไปที่นั่นด้วยความเร็วสูง บนหลังของมันมีชายฉกรรจ์ 3 คนนั่งอยู่แม้ว่าพวกเขาจะแสดงท่าทีใจเย็นออกมาแต่สายตาของพวกเขาก็ยังสะท้อนความกังวลออกมา น้องส่งนายทนเอาไว้อีกแค่10 นาทีฉันก็จะกลับไปช่วยนายได้ ถันเจี้ยนซวนพึมพำออกมา หัวหน้าน้องซ่งเจอปัญหาอะไรกัน ผีเสี่ยวเปียวดูร้อนใจพวกเขาต้องมุ่งหน้าไปที่มิติผลไม้ โดยให้ซ่งชานอดูแลที่ฐาน ฉันจะไปรู้ได้ยังไงฉันรู้แค่ว่าขนนกสีดำของเขาส่งสัญญาณเตือนออกมา ฉันรู้จักเขาดีหากไม่ถึงที่สุดแล้วงั้นเขาคงไม่ทำแบบนี้ ถันเจี้ยนซวนรู้สึกเสียใจขึ้นมา ความจริงแล้วเขาอยากให้ซ่งชานอเดินทางไปกับเขาด้วย โดยให้คนอื่นคอยดูแลที่ฐานแทนแต่ซ่งชานอนั้นกลัวตายและไม่กล้าเข้าไปในมิติผลไม้ ดังนั้นซ่งชานอจึงปฏิเสธข้อเสนอของเขา หรือว่าพวกผู้หญิงก่อเรื่องกัน เกาเฉียงเลียปากและแสดงท่าทีหื่นกระหายออกมา พวกเธอแสร้งทำเป็นอ่อนแอพอพวกเราออกมาก็ก่อเรื่องขึ้นงั้นหรือ ตัดความเป็นไปได้นี้ออกไปเลยเราฆ่าอสูรของพวกเธอไปแล้วตอนนี้แค่ตบเบาๆพวกเธอก็ตายแล้ว ถันเจี้ยนซวนพูดขึ้น หรือว่าเขาขมวดคิ้วและพูดขึ้น หรือว่าจะเป็นคนนอกมันอาจจะเป็นไอ้เด็กเมื่อวานนี้ เด็กนั่นแข็งแกร่งและหนีเราไปได้ ถ้าเป็นไอ้เด็กนั่นฉันสาบานเลยว่าจะถลกหนังมันทั้งเป็น เกาเฉียงกำหมัดและพูดขึ้น ในตอนที่พวกเขาพูดนั้นพวกเขาก็เดินทางกันไปได้หลายสิบไมล์แล้ว หัวหน้านั่นอะไรกัน ผีเสี่ยวเปียวเห็นสิ่งผิดปกติจึงตะโกนถามออกมา ถันเจี้ยนซวนมองตามก่อนที่จะมีสีหน้าจะอึมครึมทันที เกาเฉียงสบถออกมา นี่มันเกินกว่าที่เราคาดเอาไว้ซะอีก ถ้าฉันจับคนที่ทำได้ฉันจะเผามันทั้งเป็น ถันเจี้ยนซวนกัดฟันแน่น จุลภาค หวังเย่าใช้พลังของลูกแก้ววิญญาณดินในการหนีออกมา อุโมงค์ใต้ดินที่เดินผ่านได้แค่คนเดียวได้ก่อตัวขึ้นมา เขาเดินนำหน้าโดยมีเหล่าหญิงสาวเดินตามมาด้านหลังพร้อมกับเก็บหินและดินที่ขุดมาได้ใส่ลงในกระเป๋ามิติ แม้ว่าจะเก็บกระเป๋ามิติจากพวกโจรมาได้ 20-30 อันแต่ก็ยังมีกระเป๋ามิติกว่า 200 อันจากทหารรับจ้างที่ถูกพวกโจรฆ่าไปอีก ด้วยกระเป๋ามิติเหล่านี้เขาก็สามารถเก็บดินและหินที่ขุดใส่ลงในกระเป๋ามิติได้ ด้วยพื้นที่หลายสิบลูกบาศก์เมตรของกระเป๋ามิติ ก็เพียงพอที่จะทำให้เขาสร้างทางเดินที่ไกลขึ้นมาได้ ประมาณ 7-8 ไมล์ต่อมาหวังเย่าก็ได้ขุดพื้นที่โล่งเพื่อให้ทุกคนได้หยุดพัก พวกเธอใส่หมวกนี่ไว้มันน่าจะอยู่ได้หลายชั่วโมง หวังเย่าหยิบหมวกออกมากว่า 200 ใบส่วนใหญ่เป็นหมวกที่มีเครื่องออกซิเจน ในใต้ดินนี้พวกหญิงสาวไม่มีอสูรกับตัวหากไม่มีอากาศหายใจคงยากที่จะรอดไปได้ หวังเย่าได้วิ่งกลับไปที่ทางเดิมก่อนจะทำการปิดช่องทางใต้ดินเอาไว้ จากนั้นหวังเย่าก็กลับมายังที่พัก เขาได้ขุดโพรงเอาไว้อีกหลายโพรง แต่ละโพรงนั้นมีทางเลี้ยวมากมาย หากมองคงไม่อาจจะเห็นทางตันได้ เพราะมันราวกับเขาวงกตนอกจากนี้เขายังติดตั้งกับดักเอาไว้ด้วย ด้วยความช่วยเหลือจากลูกแก้ววิญญาณดินแล้วเขาก็จัดการทุกอย่างได้อย่างง่ายดาย ไม่ถึง10 นาทีเขาก็สามารถขุดโพรงขึ้นมาได้5โพรงและติดตั้งกับดักไปกว่า10อัน กับดักเหล่านี้เป็นกับดักง่ายๆเขาขุดหลุมเอาไว้เมื่อตกไปที่หลุมนี่ก็จะโดนดาบด้านล่างเสียบทันที สุดท้ายหวังเย่าก็ลบร่องรอยทั้งหมด ก่อนจะไปซ่อนตัวยังโพรงที่ขุดขึ้นมาใหม่ พร้อมกับนั่งตรวจสอบสถานการณ์ภายนอก เขาเชื่อว่า3คนนั้นจะกลับมาถึงที่นี้ไม่เกิน3ชั่วโมงอย่างแน่นอนและผีเสี่ยวเปียวว่าจะต้องออกตามหาร่องรอยของเขาเป็นแน่ และตอนนั้นเขาก็คงพาพวกผู้หญิงไปยังที่ปลอดภัยแล้ว ยังไงซะ2คนที่เหลือคงไม่สามารถลงมาใต้ดินได้ง่ายๆ ไม่นานเขาก็ได้ยินเสียงการเคลื่อนไหว 3คนนั้นกลับมาแล้ว ตือโป๊ยก่ายได้เปลี่ยนเป็นเงาขึ้นไปอยู่ที่พื้นดินเพื่อเป็นตัวสังเกตการณ์ให้กับหวังเย่า กลับมาแล้วงั้นหรือ หวังเย่าแปลกใจและกังวลนิดๆยังไงซะเขาก็เป็นคนพาพวกหญิงสาวหนีออกมาและฆ่าลูกน้องของพวกเขาไป